ตอนที่ห้าร้อยห้า กลับคืนสู่เหย้า ฟ่านเสียนนั่งอยู่ในรถนึกถึงรายงานข่าวที่เถิงจื่อจิงแจ้งให้ทราบที่หน้าประตูวัง เกิดความร้อนใจอยู่บ้าง ทราบแต่แรกว่าเม่ยเม่ยกลับถึงมหานครก่อนกำหนดตนเองไหนเลยยุ่งเกี่ยวกับเรื่ององค์ชายใหญ่รับพระชายาข้างอันใด เมื่อสามเดือนก่อนฟ่านเสียนก็รับจดหมายจากฟ่านรั่วรั่วทราบว่านางสามารถลงจากเขาเขียวกลับสู่บ้านเกิดเมืองนอน ฟ่านเสียนย่อมยินดียิ่งทำตามคำกำชับกำชาในจดหมายของ เม่ยเม่ยให้หลินว่านเอ๋อเลือกหาสถานรักษาพยาบาลให้กับนางแห่งหนึ่ง หลินว่านเอ๋อเลือกไปเลือกมาสุดท้ายเลือกฝั่งตรงข้ามกับร้านหนังสือมิแสวงหาอยู่ห่างจากสถานศึกษาไทเสวียไม่ไกล ฟ่านเสียนนึกดูนึกว่าเห็นว่าไม่เลว สามพี่น้องถือว่าเปิดกิจการบนถนนสายเดียวกันแต่นึกไม่ถึงว่า ฟ่านรั่วรั่วกลับมาก่อนกำหนดไม่นำซ้ำจากปากคำของเถิงจื่อจิงยาโถนี้เข้าบ้านครู่หนึ่งก็รีบรุดมายังที่ตั้งสถานพยาบาล สองปีมานี้ฟ่านรั่วรั่วในฐานะศิษย์คนสุดท้ายของราชครูขู่เหอดูแลเรื่องต่างๆบนเขาเขียวนางเป็นชาวหนานชิ่งทั้งยังเป็นน้องสาวของฟ่านเสียนดังนั้นแม้ได้รับอนุญาตจากราชสำนักเปยฉีและการสนับสนุนจากหลางเถาที่เป็นศิษย์พี่ใหญ่ยังได้รับความยากลำบากอยู่บ้างระหว่างที่นางอยู่บนเขาฟ่านรั่วรั่วยังลงจากเขามารักษาโรคให้กับชาวเปยฉีที่ยากไร้ นางคิดค่ารักษาเพียงเล็กน้อยทั้งมีวิชาแพทย์สูงส่งไม่นานทั่วไปแคว้นเปยฉีก็ทราบว่าในสำนักฟ้าเอกะมีหมอหญิงที่มีจิตใจเมตตากรุณานางหนึ่ง ปัญญาชนหญิงแห่งมหานครเมื่อครั้งกระโน้นหลังจากรับการฝึกอบรมจากพี่ชายอย่างยาวนานในที่สุดก็ค้นพบเป้าหมายในชีวิตของตัวเองหลังจากที่ค้นพบก็กลับกลายเป็นยึดมั่นไม่เช่นนั้นพอกลับถึงมหานครคงไม่ยอมรั้งอยู่ในบ้านหากเดินทางมายังสถาน พยาบาล ฟ่านเสียนนวดเฟ้นหว่างคิ้วด้วยความสงสัยอยากรู้ครุ่นคิดว่าตอนนี้น้องสาวกลับกลายเป็นหมอหญิงชื่อดังหรือเปลี่ยนเป็นงดงามสง่านี่เป็นปัญหาที่ครั้งขน้นมันกังวลสนใจที่สุด บนถนนตรงชวนในวันนี้ปรากฏศีรษะผู้คนสลอนตาคึกคักครึกครื้นยิ่งนี่ไม่ใช่วันเทศกาลอันใดกลับปรากฏผู้คนหนุนเนื่องกันมาผู้ที่ไม่ล่วงรู้ความในยังเข้าใจว่ามีคณะกายกรรมใดมาเปิดการแสดงเสียอีกถนนตรงชวนอยู่ใกล้กับสถานศึกษาไทเสวียผู้มาชมดูความครึกครื้นส่วนใหญ่เป็นนักศึกษา ทั้งหมดเขย่งปลายเท้ายืดคอมองเข้าไปต้องการดูว่าคุณหนูฟ่านซึ่งเคยมีนามกระเดื่องเลื่องลือทั่วมหานครมีรูปโฉมอย่างไรแผ่นดินกำเนิดอัจฉ อัจ อัจฉริยชนทุกยุคสมัย อัจฉริยชนทุกยุคสมัยเมื่อสี่ห้าปีก่อน มหานครปรากฏปัญญาชนเลื่องชื่อหนึ่งในจำนวนนั้นคือเหอจงเว่ยเข้ารับราชการเป็นขุนนางอีกคนหนึ่งคือโหจี้ฉังอยู่ไกลถึงเมืองเจียวโจวแทบถูกผู้คนหลงลืมแล้วส่วนคุณหนูอันเลื่องชื่อในมหานครประกอบด้วยเยี่ยหลิงเอ๋ออยู่ไกลถึงเขตชิงโจวหลินว่านเอ๋อแต่งให้กับฟ่านเสียนไม่อาจนำมาวิพากษ์วิจารณ์ตอนนี้ที่รับกล่าวขวัญถึงก็คือความป่าเถื่อนของคุณหนูหวังความอ่อนแอของคุณหนูเหอและความเหิมเกริมของลูกหลานผู้ทรงอำนาจในสถานศึกษาไทยเสวียหลายคน ฟ่านเสียนเคยคัดลอกคำวิจารณ์มาประโยคหนึ่งนี่นับว่ารุ่นนี้มิสู้กับคนรุ่นก่อนแต่ฟ่านรั่วรั่วมีข้อยกเว้นครั้งกโน้นนางมีชื่อในเชิงกวีต่อมาถูกเชิญเข้าตึกไทอีตึกหมอหลวงหลังจากนั้นกราบราชครูคูเหอเป็นอาจารย์ชาวชิ่งไหนเลยลืมเลือนนางได้เที่ยงวันนี้พอนางเผยโฉมที่หน้าสถานพยาบาลครูสอนหนังสือที่สถานศึกษาไทยเสวียก็จดจำออกบอกเปล่ากันปากต่อปากจนกลายเป็นข่าวที่ครึกโครมที่สุดของมหานครประจำวันนี้ ฟ่านเสียนเลิกม่านหน้าต่างรถชมดูต้องขมวดคิ้วเข้าหากัน บังเกิดความขุ่นเคืองต่อเหล่านักศึกษาที่อุดอยู่ในหน้าร้านหนังสือกับสถานรักษาพยาบาลซึ่งยังไม่ได้ขึ้นชื่อป้ายยี่ห้อ มู่เฟิงเอ๋อสังเกตสีหน้ามันจึงกล่าวผู้น้อยจะไปขับไล่คนเหล่านั้นเอง ฟ่านเสียนไม่ปริปากพูดจาถึงจือจริงจึงกล่าวเบาๆว่าเราจะไปสะสางสถานที่เองฟ่านเสียนค่อยผงกศีรษะรับ หลายปีนี้มันค่อยสร้างภาพลักษณ์ในจิตใจของนักศึกษาผู้คงแก่เรียนลบสีสันดำมืดของสำนักตรวจสอบออกไหนเลยปล่อยให้มู่ฝงเอ๋อลบทำลายไปได้ถึงจือจิงลงจากรถไม่ทราบกล่าวอันใดผู้คนสัญจรและนักศึกษาที่อุดอยู่บนถนนตงชวนค่อยแยกย้ายจากไปเว้นพื้นที่ว่างที่ปากถนนแถบหนึ่งเมื่อนักศึกษาเหล่านั้นเดินผ่านรถม้าสีดำก็น้อมคำนับต่อรถม้าค่อยล่าถอยไปอย่างเงียบงัน ดูท่าคนเหล่านี้ร่วงรู้ศักดิ์ฐานะของคนในรถแล้วย่อมไม่กล้าเพิกเฉยโดยเฉพาะนักศึกษาเหล่านั้น ยึดถือฟ่านเสียงเป็นไอดอลบวกกับตอนนี้ฟ่านเสียนยังเป็นอาจารย์สอนในสถานศึกษาไทเสวียทั้งหมดไหนเลยกล้ารั้งอยู่ ถนนตรงชวนเงียบสงบลงฟ่านเสียนค่อยลงจากรถคนความพลุ่งพล่านใจยิ้มพลางเดินเข้าสถานพยาบาลซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับร้านหนังสือมิแสวงหาไม่ทันตรวจสอบว่าหลินว่านเอ๋อตกแต่งหน้าร้านอย่างไรก็กวาดตามองเข้าไปมิคาดไม่ได้เห็นใบหน้าฟ่านรั่วรั่วเห็นเพียงชุดนวมที่เบาบางและองค์เอวที่ซูบผอมอยู่บ้าง ฟ่านรั่วรั่วไม่ล่วงรู้ความเปลี่ยนแปลงนอกสถานพยาบาลตอนนี้กำลังย่อตัวลงจัดแจงสมุนไพรในห้องนางยังนำตัวยาที่หายากมาจากเขาเขียวแคว้นเปยฉีกำลังใคร่ครวญว่าจะเก็บรักษาอย่างไรดี เมื่อได้ยินเสียงฝีเท้าดังขึ้นที่ด้านหลังฟ่านรั่วรั่วมันได้เหลียวหน้าไปหากกล่าวว่ายังไม่เปิดร้านหากไม่ได้เป็นโรคลมปัจจุบันทันด่วนอีกสองวันค่อยมาใหม่ ฟ่านเสียนพอได้ยินเสียงก็เกิดความยินดีบวกกับถ้อยคำนี้แสดงออกถึงจรรยาแพทย์อันดีงามต้องยิ้มด้วยความพึงพอใจกล่าวว่าหากว่าไม่สบายนั้นเลยต้องรอให้ท่านกลับมารักษาหรือว่าวิชาแพทย์ของข้าพเจ้าใช้การไม่ได้หรือ ฟ่านรั่วรั่วพอได้ยินซุ้มเสียงที่ทั้งคุ้นเคยทั้งเหินห่างอยู่บ้าง ต้องสะท้านขึ้นเล็กน้อยจากนั้นกลับคืนสู่ความสงบลุกขึ้นยืนหันหลังให้กับฟ่านเสียนจัดแจงเสื้อผ้าเล็กน้อยค่อยเหลียวหน้ากลับมาอย่างช้าๆย่อกายลงกราบกรานกล่าวว่าเกอเกอท่านมาแล้วเหรอ ถึงแม้ข่มอารมณ์ความรู้สึกไว้แต่ขนคิ้วบนใบหน้าลูกตาในดวงเนตรเส้นโค้งที่มุมปากนางล้วนแสดงออกถึงความปิติยินดีในจิตใจ ฟ่านเสียนพอเห็นเขาความปิติยินดีบนใบหน้าของน้องสาวแล้วอยู่ดีๆก็หวั่นไหวใจขึ้นมามันเหม่อมองดูน้องสาวมองดูใบหน้าคุ้นเคยแต่ไม่ได้เห็นมาหลายปีใบหน้านี้มองดูความเย็นชาที่หว่างคิ้วของนางละลายหายสิ้นที่เบื้องหน้ามันต้องถอนใจเบาๆออกมา จากนั้นมันสืบเท้าออกไปหนึ่งก้าวลูบคลำศีรษะของฟ่านรั่วๆเบาๆฟ่านรั่วๆก้มศีรษะลงเอียงข้างเล็กน้อยด้วยความคุ้นเคยเช่นเดียวกับฤดูชุนเทียนเมื่อปีที่สี่ในรัชกาลชิงหลีฟ่านเสียนเพิ่งเดินทางถึงมหานครเข้าสู่พระตึกพระกำกับดูแลทักษิณ สองพี่สองชงเมย พี่ชายกับน้องสาวเพียงเอ่ยปากคำหนึ่งทั้งเคลื่อนไหวเล็กน้อยก็ลบความรู้สึกอันเนื่องมาจากกาลเวลาไปกลับคืนสู่สภาพของวานนอนที่ชมชอบเคลื่อนไหว กับวานอนน้อยที่อ่อนแออมโรค ฟ่านเสียนทรุดนั่งลงบนหีบยาใบหนึ่งมองดูเมื่อยเมื่อยที่กลับไปจัดยาใหม่กล่าวว่าไฉนมาถึงก่อนกำหนดฟ่านรั่วรั่วยกแขนเสื้อซับเหงื่อที่จอนหูกล่าวว่าระหว่างทางไม่ได้เสียเวลาชักช้าจึงมาถึงก่อนหลายวัน ฟ่านเสียนกล่าวอย่างไม่เห็นด้วยว่าการเดินทางลงใต้เป็นพันลี้ใยไม่พักผ่อนในบ้านสักสองวันสถานที่พยาบาลมีพี่สะใภ้ท่านจัดการเองท่านเพียงตรวจรักษาอื่นๆไม่ต้องวุ่นวายใจมันสำรวจดูนางแวบหนึ่งพบว่า ฟ่านรั่วรั่วแม้ยังซูบผอมแต่ก็สดชื่นแจ่มใสอาจบางทีสองปีนี้ออกตรวจรักษาตามท้องถิ่นชนบทสีผิวจึงคล้ำกว่าเดิมแม้แต่เค้าความเย็นชาที่วางคิ้วก็จางหายไปถึงแม้ว่าติดต่อกันทางจดหมายตลอดเวลาแต่ถึงอย่างไรไม่เท่ากับอยู่ดูแลด้วยตัวเองฟ่านเสียนจึงนึกตำหนิตนเองอยู่บ้างครั้งกโน้นนางหนีการแต่งงานออกจากรัฐชิ่งเป็นการจัดการของมันพอพบหน้า ฟ่านรั่วรั่วก็ทอดถอนใจไม่ไถ่ถามว่าสองปีนางสุขสบายหรือไม่ ฟ่านรั่วกล่าวว่ายาโถหญิงรับใช้ในบ้านล้วนเปลี่ยนใหม่ข้าพเจ้าไม่รู้จักแม้สักคนเดียวคิดหาเพื่อนสนทนายังไม่มีนั่งจับเจ่าอยู่ในห้องโถครู่หนึ่งจึงคิดมาที่ร้านหนังสือมิค่าเศร้าจือพี่สะใภ้เลือกฝั่งตรงข้ามเปิดสถานพยาบาลกระพางฉุดดึงพี่ชายขึ้นมามิให้นั่งทับหีบยาของตัวเองจนเสียหายปากกล่าวว่า ท่านนั่งทับตัวยาเหล่านี้ยังรักษาคนได้อย่างไรฟ่านเสียนกล่าวสัพยอกว่าข้าพเจ้าเป็นใครข้าพเจ้าเป็นเซียนกวีหากข่าวคราวแพร่ออกไปเกรงว่าผู้คนมาขอซื้อตัวยาในหีบใบนี้จากนั้นกล่าวด้วยความประหลาดใจว่าเศร้าจืดท่านเล่าสื่อสื่อเล่า พระกำกับดูแลทักษิณนำนางหลิวซื่อกลับบ้านเกิดที่อ่าวต้านโจทั้งนำบ่าวพระหญิงรับใช้ในตึกไปครึ่งหนึ่งบวกกับตัวตึกที่นานอกเมืองต้องการใช้คนหญิงรับใช้พอเติบใหญ่ต้องแต่งออกผ่านไปไม่กี่ปี ฟ่านรั่วมีความรู้สึกดี มีความรู้สึกว่าตึกตระกูลฟ่านกลายเป็นสถานที่อันแปลกหน้าไม่คุ้นเคยฟ่านเสียนพบเห็นข้อนี้ต้องครุ่นคิดยาโถสื่อฉีที่ชอบชอบนอนหลับยังกลายเป็นหูหยินของนายอำเภอผู้หนึ่งหลายปีมานี้มหานครเกิดความเปลี่ยนแปลงมากมายหวังว่า ฟ่านรั่วสามารถสามารถปรับตัวคุ้นชินฟ่านรั่วกวาดตามองมันอย่างสงสัยใจแวบหนึ่งคล้ายไม่เข้าใจว่าเกอเกอไฉนถามปัญหาโง่งมเช่นนี้จึงกล่าวว่า พี่สะใภ้กับซือซือไปยังตัวตึกที่นานอกเมืองข้าพเจ้ากระเถิงจือจริงเข้าเมืองมาย่อมไม่ได้พบกับพวกนาง ตระกูลใหญ่ทั้งหลายล้วนมีตัวตึกที่นานอกเมืองอย่าว่าแต่ตระกูลฟ่านฟ่านเซียนก็มักออกไปท่องเที่ยวแต่ไม่ทันคาดคิดว่าย่างเข้าฤดูหนาวต้องเตรียมงานเทศกาลขึ้นปีใหม่ตอนนี้หลินว่านเอ๋อรับช่วงดูแลทรัพย์สินของตระกูลฟ่านส่วนซือซือเป็นผู้ช่วยของนางต่างวุ่นวายจนหัวหมุน ฟ่านเสียนยกมือนวดเฟ้นหว่างคิ้วกล่าวว่าท่านกลับมาถือเป็นเรื่องใหญ่ไม่ว่าวุ่นวายอย่างไรสมควรรออยู่ในบ้านฟ่านรั่วค้อนมันวงหนึ่งกล่าวว่าท่านเราท่านล้วนล่วงหน้ากลับมาก่อนกำหนดสามวันผู้ใดสามารถอย่างรู้ได้ฟ่านเสียนลุกขึ้นตบก้นตัวเองกล่าวอย่างยิ้มแย้มว่าอย่างน้อยข้าพเจ้าอย่างรู้ว่าตอนนี้ท่านสมควรหิวโหยแล้ว <coughs> ตอนนี้ตึกหน้าและหลังของตึกตระกูลฟ่านทะลุถึงกัน สวนดอกไม้ก็ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงฟ่านเสียนยังคุ้นกับการพักที่บ้านใหม่กับว่านเอ๋อและซือซือส่วนบ้านเก่าของบิดาว่างลงปรากฏสตรีรับใช้ปัดกวาดห้องหับของฟ่านรั่วจนสะอาดสะอ้านฟ่านรั่วพอติดตามฟ่านเสียนเข้าประตูตึกนึกถึงตัวเองใช้ชีวิตที่มหานครสิบกว่าปีขอบตาต้องแดงก่ำขึ้นมาแต่ฟ่านเสียนไม่อาจทนเห็นน้ำตาของสตรีจึงรีบฉุด ลากรั่วๆไปยังห้องโถง ยามนี้ภายในตึกไม่มีผู้ใดสองชงเม่ยนั่งหันหน้าเข้าหากันคารวะสุราให้แก่กันจากนั้นรับประทานอาหารสนทนาถึงชีวิตหลังแยกจากกลับสมใจยิ่ง เพียงแต่เมื่อเอ่ยถึงเหตุการณ์ก่อกบฏในมหานครสร้างความวิตกกังวลแก่รั่วรั่วพอเอ่ยถึงชีวิตอันอ้างว้างบนเขาเขียวและสายตาที่ไม่เป็นมิตรของชาวเป่ยฉีสร้างความขุ่นข้องใจแก่ฟ่านเสียนอยู่บ้างตอนนี้น้องชายอยู่ทางนั้นเป็นอย่างไร <coughs> ฟ่านเสียนวางจอกสุราลงเอ่ยปากถามไถ่ฟ่านซื่อเจ๋ออยู่ดูแลกิจการทางเหนือถึงแม้ว่าสองพี่น้องติดต่อกันทางจดหมายทั้งจัดส่งข้อมูลข่าวสารมาแต่ฟ่านเสียนยังเอ่ยปากถามด้วยความเคยชิน จากปากคำของเม่ยเม่ยฟ่านเสียนก็ให้ทราบว่าฟ่านซื่อเจ๋ออยู่ทางเหนือด้วยความยากลำบากอยู่บ้างถึงแม้ว่าราชสำนักเปยฉีไม่ได้เป็นปฏิปักษ์อย่างเปิดเผยแต่คอยฉุดดึงมือเท้าของมันฟ่านเสียนขบคิดชั่วขณะจึงกล่าวว่าหยกไม่เจียระไนไม่สำเร็จเป็นภาชนะในเวลาอันสั้นฮ่องเต้เปยฉียังไม่ฉีกหน้าปล่อยให้มันอยู่ต่อเถอะ สองปีนี้ฟ่านซื่อเจ๋อกลับมหานครมาสองครั้งทั้งฉลองเทศกาลขึ้นปีใหม่ในปีที่เก้าราชการฉิงหลีที่อ่าวต้านโจวเพียงแต่ตอนนี้คนของตระกูลฟ่านอยู่คนละทิศละทางยากที่จะอยู่ร่วมรวมกัน ทุกครั้งนึกถึงเรื่องนี้สร้างความขุ่นข้องหมองใจแก่ฟ่านเสียนยิ่ง ปัญหาอยู่ที่ในเวลาอันตึงเครียดเช่นนี้ฮ่องเต้ไม่อนุญาตให้มันลาออกบิดาก็ไม่สมควรอยู่ในมหานครสืบต่อ ฟ่านรั่วรั่วผงกศีรษะรับในใจไม่เคยเคลือบแคลงสงสัยต่อคำพูดของพี่ชายมาก่อน ไม่ว่าน้องชายหรือตัวเองล้วนอยู่ภายใต้การจัดการของฟ่านเสียนค่อยมีชีวิตที่แตกต่างจากลูกหลานตระกูลสูงศักดิ์ใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ วันนี้พักผ่อนก่อนพรุ่งนี้ค่อยสนทนาสืบต่อ เหล่าหวังคนแซ่หวังไม่อยู่กระทั่งคิดหาคู่สนทนายังไม่มี หมายถึงหวังชิงเหนียนนะเนาะ ฟ่านเสียนกล่าวพึมพำในลำคอระบายความคับข้องในอกมาบ้างในโลกนี้คู่สนทนาของมันนอกจากต้าเป่ากับหวังฉีเหนียนแล้วย่อมเป็นท่านอาอูจูกับเม่ยเม่ยซึ่งได้รับอิทธิพลจากตนเองที่สุดฟ่านเสียนกล้ากล่าววาจาอย่างอุกอาจต่อคนทั้งสี่ปัญหาอยู่ที่ต้าเป่าโง่งมเกินไปไม่อาจแสดงความเห็นได้ส่วนหวังฉีเหนียนไปแล้วท่านอาอูจูจากไปไกลเม่ยเม่ยฟานรั่วรั่วก็ไม่อยู่แต่ในสุดก็กลับมาแล้วความรู้สึกนี้ดียิ่งฟ่านเสียนยามปิติยินดีไม่ทราบดื่มสุราลงไปเท่าใดทั้งไม่ยอมรับประทานตัวยาถอนฤทธิ์สุราเพราะดื่มถึงตอนท้ายต้องฟุบหลับกับโต๊ะไป ฟ่านรั่วรั่วมองดูเกอเกอที่ส่งกลิ่นสุราคระคุ้งต้องสั่นศีรษะอย่างอับจนปัญญาสั่งให้บ่าวไพร่หามมันกลับห้องทั้งห่มผ้าห่มให้ด้วยตัวเองจัดแจงผมเผ้าที่ยาวสยายดึงเข็มที่อยู่ในร่องผมออกมาอย่างระมัดระวังเช่นเดียวกับเมื่อหลายปีก่อนฟ่านเสียนยังไม่แต่งงานถูกทำร้ายบาดเจ็บ เมื่อกลับเข้าห้องตัวเองฟ่านรั่วรั่วมองดูเข็มเล็กละเอียดในมือหลายเล่มอดยิ้มมิได้ครุ่นคิดว่าเศร้าจือสมควรต้องรู้ว่านี่เป็นเข็มพิษหรือว่าตอนพวกมันสนิทสนมกันไม่กลัวถูกทิ่มแทงหรือหาไม่ทุกค่ำคืนต้องถอนดึงเข็มออกมาก่อนหรือ จากนั้นค่อยได้คิดว่าตัวเองไม่สมควรนึกถึงปัญหาเหล่านี้ต้องหน้าแดงวูบจัดวางเข็มเล็กละเอียดลงในกล่องนี่เป็นไม้ตายช่วยชีวิตของฟ่านเสียนสองชงเมยจัดสร้างขึ้นที่ตึกหลังนางย่อมทราบว่าควรจัดการอย่างไร ห้องหับเป็นของเก่าฟูกหมอนเป็นของใหม่คนเป็นคนเก่าความในใจก็เก่าก่อน ฟ่านรั่วรั่วนั่งอยู่ข้างโต๊ะมองผ่านหน้าต่างห้องชมดูสวนอุทยานเบื้องนอกหวนนึกถึงก่อนหน้านี้เกอเกอร่ำสุราอย่างสมใจแต่จากปากคำของมันนางทราบว่าหลายปีนี้โกเกอสมมาตรปรารถนาแต่ก็เกิดความกดดันที่บอกไม่ถูกจนไม่ปลอดโปร่งโล่งใจ นางทอดถอนใจคำหนึ่งคลุมเสื้อคลุมบนลงบนร่างเดินออกจากทอดห้องเดินออกจากห้องทอดน่องอยู่ใต้แสงจันทร์แสงจันทร์ยังคงเช่นการก่อนดูออกว่านางเกิดความว้าวุ่นใจ แต่ฟ่านรั่วรั่วซ้ำย่อมทราบว่าทุกประการนี้เป็นความเพ้อฝันอย่าเพิ่งบอกว่าความคิดคนึงของนางได้รับการยอมรับจากทางโลกหรือไม่ประเด็นสำคัญคือเกอเกอคุ้นกับการดูแลตัวเองเช่นเด็กทารกผู้หนึ่งในใจไม่มีความคิดเช่นนั้นมาก่อน รักเขาข้างเดียวเหมือนข้าวเหนียวนึ่ง ต้องทราบว่าฟ่านรั่วกับฟ่านเสียนนี่ ไม่ใช่สายเลือดเดียวกันนะเป็นพี่น้องกันแต่ไม่ใช่พี่น้องทางสายเลือด คนละพ่อและคนละแม่ <laughs> นั่งยิ้มอย่างแห้งแล้งครุ่นคิดว่ายังคงรีบเปิดสถานพยาบาลเถอะในโลกยังมีคนที่น่าเวทนาตัวต้องการให้ตัวเองรักษาเยียวยา <coughs> พอนึกถึงภาระหน้าที่ใบหน้าอันสดใสงดงามก็กลับคืนสู่ความสงบชีวิตความเป็นอยู่ทางเหนือนำความเปลี่ยนแปลงมาสู่บุคลิกภาพของนางในความสงบไม่เฉยเมยเย็นชาเช่นการก่อน หากเพิ่มความเยือกเย็นมิลนลานอีกหลายส่วนอย่าเพิ่งบอกว่าการกลับคืนสู่มหานครของคุณหนูฟ่านจะสร้างความสะท้านสะเทือนอันใด <coughs> เพียงตึกตระกูลฟ่านก็คึกคักครึกครื้นกว่าเดิมหลินว่านเอ๋อกับคณะพอทราบข่าวก็รีบกลับจากตัวตึกที่นาอาหญิงพี่สะใภ้พบหน้าย่อมเกิดความปิติยินดีโดยเฉพาะพอได้พบกับหลานชายหลานสาวยิ่งสร้างความเบิกบานใจให้แก่ฟ่านรั่วยิ่งนักครอบครัวแห่งนี้เกิดความสมบูรณ์พูนสุขถือเป็นเรื่องแปลกของคนตระกูลใหญ่ในมหานครแต่ว่าบรรยากาศนี้คงอยู่ไม่นานเนื่องเพราะฟ่านรั่วรั่วต้องการเปิดสถานพยาบาลในวังก็รับสั่งให้ฟ่านเสียนนำฟ่านรั่วเข้าเฝ้าเรื่องของสถานพยาบาลย่อมมีผู้คนจัดการภาระเข้าเฝ้าก็ใช้เวลาเพียงหนึ่งวันแต่หนุ่มสาวรุ่นที่สองของตระกูลฟ่านไม่สามารถอยู่ว่าง ฟ่านรั่วรั่วร่ำเรียนวิชาแพทย์ที่เขาชิงซานแคว้นเป่ยฉีหลายปีไม่กลับถึงมหานครย่อมต้องการกราบพบญาติอาวุโสหลายท่านจุดแรกเป็นวังเจ้าจิ้งอ๋องซึ่งมีความสัมพันธ์อันดีกับตระกูลฟ่านหากเป็นเมื่อการก่อนก่อนไปมาหาสู่เช่นนี้ถือเป็นเรื่องปกติแต่ปัญหาอยู่ฟ่านรั่วแทบเป็นสะใภ้ของจิ้งอ๋องแต่ถูกฟ่านเสียนส่งตัวไปเป็นศิษย์ของราชครูขู่เหอสองปีนี้จิ้งอ๋องพอนึกถึงเรื่องนี้ต้องทอดถอนใจรำพันต่อฟ่านเสียนดังนั้นฟ่านรั่วๆพอทราบว่าต้องไปยังวังเจ้าจิ้งอ๋องจะเกิดความไม่สบายใจขึ้นมาฟ่านเสียนพอเห็นสีหน้าของเม่ยเม่ยหวนนึกถึงหลี่หงเฉิงประจำการที่เขตติ้งโจต้องใจสั่นสถานไม่ทราบว่าครั้งกระโน้นตนเองกระทำถูกต้องหรือว่ากระทำผิดพลาดไปต้องฝืนยิ้มพลางกล่าวว่าไม่มีใดไม่สบายใจพอถึงปีใหม่หงเฉิงจะกลับมายังมหานครหรือว่าท่านตระเตรียมหลบหน้ามันไปชั่วชีวิตหรือ จบตอนครับ